Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pick a card เพื่อนเล่นทั้งหมด สี่ กองด้วยกันนะคะ มี สี่ ภาพนะ ในหัวข้อใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ ให้เพื่อนทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตามากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกยังไม่ได้ให้กด pause ไว้ก่อน ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นภาพนี้นะคะ Two of Cups นะ ใครกำลังส่องคุณอยู่ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ Page of Wands King of Pentacles แล้วก็ The Chariot นะคะ คนที่กำลังส่องคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนที่ชอบเดินทางชอบทำงานนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่ ชอบเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้อยู่บ่อยๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ แล้วก็เป็นคนสบายๆอะค่ะ เป็นคนใช้ชีวิตแบบสบายๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจ มีความมั่นคง เป็นคนรักใครรักจริงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะการเงินด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างกับคุณนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะธาตุราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ Eight of Swords Page of Cups แล้วก็ Five of Swords นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาส่องคุณแล้วเขามีความรู้สึกเป็นกังวลใจ มีความรู้สึกกังวล มีความกลัวนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ มีคนเข้ามาจีบ เข้ามา flirt เข้ามาแบบกดไลค์ กดคอมเมนต์คุณเยอะนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกกลัวว่าคุณจะยังแบบคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่านะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าจะเป็นคนที่คุณกับเขาเคยหันหลังให้กันมาแล้วนะคะ ในอดีตนะคะ คนคนนี้เขายังส่องคุณอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็อยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณด้วยค่ะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ เป็นภาพนี้นะคะ Ace of Cups นะคะ ใครกำลังแอบส่องคุณอยู่ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Six of Pentacles นะคะ Eight of Swords แล้วก็ King of Swords นะ คนคนนี้นะคะเขาเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนใจกว้างนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับชอบช่วยเหลือชอบให้คนอื่น อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความเป็นสายเปย์ด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อพูดไม่ค่อยฟังนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กในตัวเองนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วอะค่ะ หลายครั้งที่บางทีเขาอาจจะตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดไปนะคะ แล้วก็คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบ control ความสัมพันธ์นะ เป็นคนที่พูดตรงพูดจริงทำจริงนะคะ อาจจะออกแนวเหมือนกับพูดจาแบบขวานผ่าซากหน่อยๆนะคะ คนคนนี้นะคะ ลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ แล้วก็มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Knight of Wands Four of Wands แล้วก็ The Moon นะคะ คนคนนี้นะคะเขาส่องคุณแล้วนะ เขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณอะพยายามที่จะเอาตัวออกห่างเขา เอาใจออกห่างเขา เขามีความเป็นกังวลนะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณมาแล้วอะค่ะ แล้วก็ห่างกันไป หรือว่าเป็นคนที่คุณกับเขาเคยคุยเรื่องอนาคตที่จะมีครอบครัวด้วยกันนะคะ เหมือนกับคุณพยายามที่จะไม่สนใจเขาแล้วอะค่ะ คนคนนี้เขามีความคิดถึงคุณมากๆนะคะ ยิ่งเขาส่องคุณมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งคิดถึงคุณมากๆเท่านั้นนะคะ เขาจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะ เขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นภาพนี้นะคะ Strength นะคะ ใครกำลังส่องคุณอยู่ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Four of Cups นะคะ Nine of Pentacles แล้วก็ Seven of Swords นะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่ส่องคุณอยู่นะ เขาเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับคุณน่ะ เคยจีบเขา เคยให้ความสนใจเขา เคยอยากมีเขาในชีวิตนะคะ แต่ว่าเขาอ่ะทำเป็นไม่สนใจคุณ ไม่ต้องการคุณ ไม่ได้อยากได้คุณ เหมือนเป็นคนที่แบบเลือกมากเลือกเยอะอะค่ะ เขาพยายามที่จะแสดงออกมาแบบนี้นะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่กับตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ฟังเพลง อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองอะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เคยมีความลับกับคุณนะคะ เป็นคนที่ไม่พูดความจริงกับคุณ เคยทำอะไรลับหลังคุณ หรือว่าเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะ เป็นคนที่พูดอีกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ คนคนนี้นะคะ ลัคนาราศีธาตุที่เกี่ยวข้องนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ แล้วก็ธาตุดินพฤษภมังกรกัน ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ Eight of Wands Four of Swords นะคะ แล้วก็ King of Swords นะคะ คนคนนี้เขาส่องคุณแล้วเขามีความรู้สึกว่าคุณนิ่งมากๆนะคะ คุณนิ่งกับเขามากๆนะ คุณแทบจะไม่โพสอะไรลงในสื่อโซเชียลเกี่ยวกับเรื่องของเขาเลย แล้วคุณก็แทบที่จะไม่โพสอะไรเลยอะค่ะ ลงในสื่อโซเชียลนะคะ คุณนิ่งมากๆ คุณไม่แสดงออกอะไรให้เขาได้รับรู้เลยอะค่ะ ว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะกลับเข้ามาจีบคุณนะคะ อยากที่จะเป็นฝ่ายที่จะจีบคุณบ้างนะคะ แต่เขามีความรู้สึกว่าคุณน่าจะตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วจริงๆนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้วอ่ะ เพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่พูดจริงทำจริงอะค่ะ ถ้าคุณคิดจะตัดใครแล้ว คุณก็น่าจะตัดจริงๆ รวมถึงเขาด้วยนะคะ คนคนนี้นะคะ เขามีความคิดถึงคุณด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะ Four of Wands นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ ใครที่แอบส่องคุณอยู่ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ Five of Pentacles นะคะ Page of Cups แล้วก็ Four of Wands นะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่พร้อมสู้พร้อมลุยนะ เขาเป็นคนที่ไม่กลัวอุปสรรคอะไรใดๆในชีวิตของเขาเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆในเรื่องของการหาเงินการทำงาน เป็นคนที่ไม่กลัวความลำบากนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ ลึกๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเวลาเขารักใครอะค่ะ เขาเหมือนเป็นคนที่เซนซิทีฟอะค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้เด็กกว่าคุณ ก็จะเป็นคนที่หน้าเด็ก หรือว่ามีนิสัยที่เหมือนเด็กๆนะคะ เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันมีจินตนาการนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เคยเป็นครอบครัวกับคุณมาแล้ว หรือไม่นะคะ เป็นคนที่เคยพูดเกี่ยวกับการที่จะอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เคยพูดเรื่องอนาคตกับคุณนะคะ ลัคนาราศีธาตุที่เป็นไปได้นะคะ มีธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ มีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ส่องคุณแล้วเขามีความรู้สึกยังไงนะ Ten of Pentacles นะคะ Three of Cups แล้วก็ Six of Wands นะ คนคนนี้นะคะเขาส่องคุณแล้วนะ เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะ ให้ได้นะคะ คนคนนี้เขาคิดดีนะคะ เขาไม่ได้คิดแค่ว่าอยากที่จะมีคุณในชีวิตอยากที่จะเป็นแฟนกับคุณนะคะ เขาคิดที่จะอยากแต่งงานกับคุณนะคะ อยากเป็นครอบครัวเดียวกับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่มีความมั่นคงแล้วในเรื่องของฐานะการเงินนะคะ ตอนนี้นะคะ มั่นคงแล้วนะ แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะแต่งงาน ที่จะมีครอบครัวแล้วนะคะ ตอนนี้ยิ่งเขาส่องคุณนะคะ เขายิ่งมีความรู้สึกว่า คุณเหมาะที่จะแบบเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอะค่ะ เขาอยากที่จะเหมือนกับ เอาชนะใจคุณให้ได้นะคะ แล้วก็อยากให้คุณมาเป็นครอบครัวเดียวกับเขาอะค่ะ คนคนนี้นะคะ เขามีความมั่นคงแล้วมากๆนะคะในชีวิตนะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สี่นะคะ ถ้าตรงกับพลังงานของคุณยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ